การสร้าง personal brand กับการขายแตกต่างกันยังไงใช่ไหม อ่ะยกตัวอย่างนะ ตัวเองเคยไหมที่เดินไปที่ห้างใช่ปะเดินไปห้าง แล้วก็จะต้องเดินผ่านร้านร้านหนึ่งที่เป็นร้านเกี่ยวกับ beauty ความงามใช่ป่ะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่สองสามคนใส่ชุดดำเดินมาแบบอยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ย แล้วก็พอเราเดินผ่านก็จะแบบว่าแตะแขนเอาพี่ลากเข้ามาเลย แล้วก็ พยายามจะแบบ test หรือว่าพยายามจะบอกว่าสินค้าเขาดียังไงคือแบบรุมเลยอย่างเงี้ย คือเราเดินเข้าไปตอนนั้นเรารู้สึกถูกขายแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ว่าเขาจะพูดอะไรเราจะรู้สึกว่ากูไม่อยากโดนขายกูไม่อยากโดนถ้าเราเห็นแบบนั้นอะนั้นปุ๊บเดินเห็นระยะไกลปุ๊บเดี๋ยวเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งคือไม่อยากเดินผ่านอะคือแบบรู้สึกว่าเราไม่อยากถูกขายเหมือนการขายคือการ ขายกับการสร้าง personal branding อะความต่างคือ ถ้าเราขายเนี่ย แล้วคนที่ยังไม่อยากซื้อของเราอ่ะหรือคนที่เขารู้สึกว่าไม่รู้สินค้าและบริการของเราจะไปแก้ปัญหาอะไรเขาได้แล้วเราแบบดึงเข้ามาเลยอ่ะมันก็เหมือนการขายแบบที่คนไม่ได้อยากซื้อ แต่การสร้าง personal brand เหมือนเราอ่ะ สร้างสวนเนาะสร้างสวนดอกไม้ สร้างสวนสวยๆ แล้วก็รอให้ผีเสื้อ รอให้แบบผึ้งผีเสื้อเนี่ยเข้ามาตอม มันเหมือนกับว่ามันอาจจะช้า บางคนอาจจะรู้สึกว่าการขายเนี่ยมันได้ยอดเร็ว แต่ว่าอาจจะได้ครั้งเดียวหรือมันอาจจะไม่ได้เลย หรือมันทำให้เขาบอกต่อด้วยซ้ำว่า ที่เนี่ยร้านเนี้ยแบบอย่าไปเดินผ่านนะชั้นนี้ชั้นนั้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะโดนรุม มันก็เป็น feeling คล้ายๆกัน การขายมันเป็นส่วนหนึ่งเนาะถ้าเกิดไม่ขายมันก็จะไม่ได้ยอด แต่ว่ามันจะเป็นกระบวนการท้ายๆสำหรับยุคนี้ เพราะว่ายุคนี้การทำ personal brand เนี่ยมันคือการที่เราสร้างสวน แล้วเราก็พยายามทำให้สวนมันดี เราให้ ผีเสื้อมาก็คือลูกค้ามา ความหมายก็คือว่ามันอาจจะช้า มันอาจจะเห็นผลช้า มันอาจจะเกิดยอดขายช้า แต่ว่าเมื่อมันติดแล้วว่าติดหมายถึงว่า ผีเสื้อไปบอกต่อ มามันดอมดมดอกไม้ของเราแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันสวนมันหอม ไปบอกต่อผีเสื้อตัวอื่น ก็เหมือนลูกค้าเดินมาซื้อแล้วไปบอกต่อคนอื่น เพราะฉะนั้นอ่ะการสร้าง personal brand อ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากในยุคนี้ ขายสำคัญนะคะ แต่ว่ามันควรเป็นกระบวนการที่คุณสร้าง personal brand แล้ว เพราะฉะนั้น ใจเย็นๆสร้างสวนดอกไม้ของคุณให้สวย พัฒนาสวนดอกไม้ของคุณให้สวย แล้วผีเสื้อนะคะ ก็จะมาหาคุณเอง เพราะฉะนั้น สร้างสวนซะโอเคเนาะ